สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยมอลตา มหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 240 ปี
วันที่ 26 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐมอลตา ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยมอลตา วิทยาเขตเอ็มซิดา มหาวิทยาลัยนี้คณะเยซูเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2135 เมื่ออัศวินแห่งมอลตามีชัยชนะเหนือมุสลิม ต่อมาในปี 2312 อัศวินพินโตตั้งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติ จัดการศึกษาให้กับประชาชน มีพระนิกายเยซูอิตบริหารมหาวิทยาลัย เปิดสอนวิชาปรัชญาและศาสนศาสตร์ ภาษาศาสตร์และมนุษยวิทยา ต่อมาอัศวินพินโตขับพระนิกายเยซูอิตออกไปและให้ฆราวาสบริหาร ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมอลตามี 3 วิทยาเขต วิทยาเขตหลักตั้งอยู่เขตเอ็มซิดา วิทยาเขตที่ 2 อยู่ที่กรุงวัลเลตตาเป็นวิทยาเขตเก่า ใช้เป็นที่จัดประชุมทางวิชาการและสัมมนานานาชาติ เป็นสถานที่สอนหลักสูตรระยะสั้นและโปรแกรมปริญญาโทนานาชาติที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ และวิทยาเขตที่ 3 อยู่ที่เกาะโกโซ มหาวิทยาลัยมอลตาเปิดสอนระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก มี 14 คณะ 785 หลักสูตร เป็นหลักสูตรแบบสหวิชาทางด้านศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สอนแบบทางไกลและแบบ e-learning มุ่งให้ความรู้แก่นักศึกษา เพื่อจบออกไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ มหาวิทยาลัยมอลตายังสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาด้านต่างๆ รวมถึงจัดอบรมธุรกิจระยะสั้น ออกวารสารทางการศึกษาสำหรับเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อจะได้ใฝ่เรียนรู้ และจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ดึงดูดนักเรียนจากชาติต่างๆ เข้ามาศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ดำเนินงานตามหลัก 3 ประการคือ เน้นเรื่องการเรียนการสอน เรื่องการวิจัยและนวัตกรรมที่อยู่บนพื้นฐานของการเรียนการสอน และการหาทุนมาเพื่อให้อาจารย์นักศึกษาได้ทำวิจัย และเรื่องการเข้าถึงประชาชนให้ได้รับความรู้จากการวิจัย และสนใจเรื่องการเรียนการสอนการศึกษาในมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมีนักเรียนแลกเปลี่ยน 500 คนจาก 81 ประเทศทั่วโลก โอกาสนี้ทรงฟังบรรยายกิจกรรมของสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศหรือ IOI องค์กรเอกชนเพื่อการพัฒนา การรักษา และการใช้ทรัพยากรมหาสมุทรร่วมกันอย่างยั่งยืน นายอาวิกพาโดชาวมอลตาขณะนั้นเป็นทูตประจำสหประชาชาติริเริ่มให้เกิดอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลเมื่อปี 2510 ต่อมาปี 2515 ศาสตราจารย์อลิซาเบธ มานบอจิส อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมอลตาได้ก่อตั้ง IOI ขึ้น เพื่อสร้างและจัดเสวนาเรื่องการใช้พื้นที่และทรัพยากรทางทะเลอย่างสมดุล วางกรอบและพัฒนากฎหมายทางทะเลของสหประชาชาติ ปัจจุบัน IOI มีเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการอยู่ทั่วโลก มีมอลตาเป็นศูนย์ปฏิบัติการหลัก เป้าหมายของ IOI คือสร้างสำนึกให้ประเทศต่างๆ ร่วมมือกันอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ทางทะเลอย่างสมดุลเพื่อให้มหาสมุทรเป็นมรดกของมนุษยชาติ IOI พยายามสร้างความเข้าใจความสามารถในการใช้มหาสมุทรให้ยั่งยืน และพยายามลดความขัดแย้งด้านนี้ทำให้เกิดความมั่นคง และการเจรจาโดยสันติเมื่อเกิดความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทะเลและมหาสมุทร มีการค้นคว้าวิจัยสภาพทะเลและมหาสมุทรทั้งด้านกฎหมาย การเมือง เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม มีหลักสูตรเพิ่มความรู้ทางด้านนี้ และฝึกอบรมเรื่องมหาสมุทรกระจายอยู่ตามศูนย์ต่างๆของสถาบัน ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยมอลตาร่วมจัดหลักสูตรปริญญาโทด้านธรรมาภิบาลการจัดการมหาสมุทรขึ้นตรงกับคณะนิติศาสตร์ เพื่อสร้างบุคลากรเฉพาะด้าน นอกจากนี้ IOI ยังออกวารสารและสิ่งพิมพ์หลายประเภทหลายระดับเพื่อประชาชนทั่วไปและนักวิชาการด้านมหาสมุทร จากนั้นทรงพระดำเนินไปสำนักหอสมุดของมหาวิทยาลัยมอลตา ทอดพระเนตรแผนกหนังสืออ้างอิง และส่วนนิทรรศการแสดงแผนที่มอลตาและหนังสือโบราณ แผนกประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมอลตา เก็บรวบรวมหนังสือและวารสารที่เกี่ยวเนื่องกับมอลตา และแผนกเอกสาร หอจดหมายเหตุ และหนังสือหายาก รวบรวมหนังสือโบราณ สมุดภาพวาด อัลบั้มภาพถ่ายโบราณ และสไลด์ภาพเมืองมอลตา โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรอนุสาวรีย์อลิซาเบธ มานโบเจเซ ผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นมารดาแห่งมหาสมุทร ที่ศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศอาคารนี้ EU ให้ทุนสร้างทั้งหมด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรส่วนให้บริการนักศึกษาและห้องเรียนผ่านวิดีทัศน์ การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรมหาวิทยาลัยมอลตาจะเป็นประโยชน์ต่อการต่อยอดแนวคิด และได้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย มอลตาแม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่ก็อยู่ในเส้นทางการเดินเรือ มีวัฒนธรรมผสมประสานกันหลายวัฒนธรรม มีการจัดการศึกษาอย่างจริงจัง พยายามจัดหาทุนจาก EU และภาคเอกชนมาสนับสนุน เล็งเห็นประโยชน์ของการสร้างประชาชนให้มีความรู้ สร้างสังคมที่มีความรู้และจริยธรรม นอกจากนี้ยังเป็นที่เริ่มก่อตั้ง International Ocean Institute ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐมอลตา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐมอลตาและเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยแล้ว วันนี้เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 917 เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงลอนดอนถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสำหรับพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐมอลตาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอต่อในวันพรุ่งนี้ ต่อมาเวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่สำนักพระราชวังนำคณะผู้เข้าอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดทำโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนสำหรับครูจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาเข้าร่วมอบรมในโอกาสนี้วิทยากรและผู้จัดการอบรมโครงการดังกล่าวร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายกาซี อิมติอาส โฮเซน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่โอกาสนี้นางระบับฟาติมาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย วันนี้เวลา 10:32 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบกเสด็จไปสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการทอดพระเนตรการดูแลรักษาทหารบาดเจ็บก่อนส่งกลับบ้านต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ได้ทอดพระเนตรการปฏิบัติงานด้านเวชศาสตร์ครอบครัวของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในการรับการส่งต่อทหารที่บาดเจ็บจากราชการสนามเข้ารับการรักษาและฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายและจิตใจพร้อมกลับไปดำเนินชีวิตในสังคมมีการเตรียมความพร้อมสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและครอบครัวด้วยการจัดทำโครงการกองทัพบกฟื้นฟูศักยภาพทหารกล้าณสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกบางปูโดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมเดือนละ1ครั้งครั้งละ1สัปดาห์จำนวน10ครอบครัวมีกิจกรรมเติมเต็มด้วยสิ่งแวดล้อมปรับภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสุขภาพและให้กำลังพลสามารถปรับตัวได้กิจกรรมเติมเต็มสู่การเตรียมพร้อมทางสังคมจากต้นแบบคนพิการเพื่อสร้างความมั่นใจและสร้างความเชื่อมั่นให้ต้นสังกัดในกรณีกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ โดยมีอาสาสมัครคนพิการต้นแบบช่วยแนะนำการปรับตัวในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน เช่น การฝึกเข้าห้องน้ำ การขับรถยนต์ดัดแปลงสำหรับคนพิการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูสู่อาชีพด้วยศิลปะ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อ รวมถึงด้านอารมณ์ และจินตนาการ สามารถนำไปประกอบอาชีพต่อไปได้ เช่นเดียวกับกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูสู่อาชีพด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่การต่อแผงวงจรไฟฟ้า จากนั้นทอดพระเนตรห้องครัวเพื่อคนพิการและครอบครัวและการจัดห้องเสมือนบ้าน ภายใต้แนวคิดอารยสถาปัตย์ Universal Design เป็นรูปแบบที่ปรับใช้ได้กับคนพิการผู้สูงอายุและผู้หญิงตั้งครรภ์ในการนี้มีพระดำรัสกับจ่าสิบเอกบุญจินสุขชู และภรรยาที่ผ่านการฟื้นฟูและนำรูปแบบนี้กลับไปปรับใช้ที่บ้าน หลังบาดเจ็บสาหัสขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดยะลา ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินผ่านสวนสุขภาพไปทอดพระเนตรแปลงเกษตรพอเพียงเพื่อการเรียนรู้ ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางพัฒนาอาชีพส่งเยี่ยมและประทานขนมจากร้านศิลปาชีพ 904 แก่ทหารที่ผ่านการฟื้นฟูและทหารที่เข้ารับการฟื้นฟูพร้อมครอบครัว แล้วทรงประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลเพิ่มเติม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเป็นแนวทางดำเนินงานของสำนักเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบก ในการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวตามพระปณิธาน โดยจะเริ่มดำเนินการในพื้นที่ควบคุมในพระองค์ 904 ทรงมีพระดำริให้ปลูกฝังเด็กตระหนักถึงความเสียสละของทหารผู้เป็นวีรบุรุษปกป้องประเทศ วันนี้เวลา 15:09 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดงาน 5 ทศวรรษมนุษยศาสตร์ 50 ปีแห่งความภาคภูมิ และทรงฟังปาฐกถาพิเศษ คุณค่าของมนุษยศาสตร์ต่อสังคม จากดร.ถนอมวงศ์ล้ำยอดมรรคผล นักแปลดีเด่นรางวัลสุรินทราชาปี 2557 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ งานนี้จัดขึ้นเพื่อให้คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จมาทรงสอนนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน3คณะที่ตั้งขึ้นในระยะเริ่มแรกของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์ เปิดสอนในปีพุทธศักราช 2507 วิชาขั้นพื้นฐานทั้งหมด 3 หมวด คือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุข สวัสดีค่ะ